ไปครับผมหลังจากกลับมาหาปลาหากินเสร็จเราจะไปบ้านลุงพรกันว่าลุงพรได้อะไรกับข้าว เช้านี้ครับผมหลังจากนั้นก็จะให้อาหารเด็กๆอีกตามเคยครับผม ไปบ้านลุงพรกันครับผม นี่ครับผมลุงพรกินข้าว กับข้าวลุงพรวันนี้โอ้มีปลาแห้ง กินข้าวน่าสงสารแห้งเราเจ้าเนาะ คนกินข้าวไม่อร่อยดูแต่ท้องก่อนวู้จนพุงออกเว้ยกินข้าวไม่อร่อยว่าซั่น
ข้าวคนเดียวไม่อร่อยเลย
กินข้าวคนเดียวไม่อร่อยแกบอก นี่หลังจากลุงพรกินข้าวเสร็จแกก็บอกว่าให้ผมเอาอาหารให้เด็กๆหรือเอาข้าวให้เด็กๆผสมกับอาหารกระป๋องหรืออาหารเม็ดครับผม เนื่องจากพานบ้านๆไม่อยู่หรือพานบ้านอยู่แกก็จะบอกให้พานบ้านๆเอาอาหารให้เด็กๆเจ้ากินอิ่มแล้วเจ้า โอ้
มาเลย ให้เด็กเลยมันหิวแล้ว
ครับผมข่าวขับใจเย็นๆทีละ ตอนนี้แกะผสม ข้าวกับอาหารกระป๋อง ลุงพรบอกว่าผสมข้าวกับอาหารกระป๋องด้วยเพราะว่าผสมข้าวด้วยผสมอาหารกระป๋อง หรือว่าผสมอาหารเม็ดด้วยเด็กๆมันจะกินดีแกบอก แกว่าเห็นไอ้สิงผสมแกว่า แกนั่งแกบอกว่ากินข้าวไม่อร่อยเลยนะกินข้าวจนพุงออกแก ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆกินเดี๋ยว
ข้าวไม่อร่อยหมดสองจาน
มีข้าวไม่อร่อยหมดสองจานสัน <laughs> อันนี้แกกินข้าวคนเดียววันนี้ลุงพร เนื่องจากน้องๆหรือเพื่อนๆออกไปทำงานหมด ออกไปหลายวันแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เห็นตาละหอยอยู่ ง่ายได้กินอยู่ดอกเวเห็นว่าก็ได้ ง่าย ใจเย็น บอกว่าใจเย็นๆยังสิกัดกันอยู่เบิ้ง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  ยื้อเห็นหน้าสงสารขนาด ในกระดังแดงนอนรอไอ้โชค โอ้ยวิ่งมาเต็มเลยเอา ผสมอาหารให้แป๊บนึงใจเย็นๆเดี๋ยวผสมอาหารให้ อันนี้ก็อาหารเม็ด ผสมกับอาหารกระป๋องกับข้าวด้วยเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวโชค ไปจักเดียวนะมันยังโชค เนี่ย ตอนนี้ก็จะผสมกัน ไอ้น้องใจเย็นใจเย็น ได้ใจเย็นได้ ดูน่าจะหอมน่าดูเลยเด็กๆไปเต็มเลย หอมหอมหอม คือมาขักกันเนาะ ดูหน่อยๆก็กินโอ้ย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  เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เหลือเขามันรบมาอยู่หันเนาะ
ฮะ นี่ยัง เขาเอาไปเบิดแหละ เหลือแต่ตัวแม่ ตัวผู้เขาเอาไปเบิด จะบาดเอาไปเลี้ยง หอมแก้มนะเร็ว หอมแก้มนะโอ้มาให้กินดอก
ไม่หมาเต็มหน้าห้องเลยมีต้นไม้เลยที่ห้อง
ไปได้เวลาไปกิน อาหารกันแล้วไปไม่ต้องไปนอนคอยแล้วไป ไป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  เอา มาดูนางแดงนอนคอยเลยดู โอ้เห็นนาสงสารแห่งนอนคอยอาหาร ไปไปไป มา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  มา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  เร็ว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  โอ้เป็นฝูงเลยพุ่น เป็นฝูงเป็นฝูงเลยพุ่น มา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  เป็นฝูงเลย มามาพี่ มาพี่มาพี่มาพี่ ฮะ ไง ฮะ ไงกินน้ำกันกินน้ำกัน ฮะ ไปไปไป มา มาพี่มาพี่ กินกันดีๆ
ผมขอให้มาบ่
ไอ้หมา แน่แน่แน่กินทั้งกินทั้งเหยียบดิ เอา เฮ้ย กินให้อิ่มเร็วๆ เอาโอ้ ก็สิโกงคักแน่หน่อยๆเนี่ย กินเร็วๆ นี่มาทีหลังมาไม่ทันเพื่อนเนาะ เพื่อนเขากินหมดแล้วถึงมาเป็นยังไงทีนี้ กินให้อิ่มเร็วแต่บอกมาทีหลัง กินให้อิ่ม เขามาทีหลังแล้วเขา เพราะว่าเขามาทีไรโดนเพื่อนไล่กัดเลยเขามาทีหลังมากินทีหลัง ไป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  มันจะออกมารอแล้วนนไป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  มาเร็ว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  ไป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 มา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  เออโหดไป มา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  เร็ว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  ก็ทิ้งผักแล้วเนาะ มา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  มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็ว มา ไปกินน้ำกัน มามา มามา มาเร็วมามา กินกันดีๆเด้ กินให้อิ่มเด้อ กินให้อิ่มเด้อ โอ้ย ตื่นแน่นอน ตื่นแน่นอนเนาะ แสดงว่าตัวใหญ่ไล่กัดแน่นอน ไปไหนหมด อ่ะ กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม มา มา ไอ้ยาว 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 โอ้ โอ้ มิน มิน ยาวมึงมินขนาด โอ้ย โอ้ย มินแหง บักแปง บักแปง อีหยัง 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 มา ต้องหักมันนั่นทุกหวี อันนี้หมุนเข้าไปเลย อ๋อ อันนี้ แต่ก่อนเขาใส่กระโปรงแดงนะ ตัวเนี้ย น้องโชคเขาใส่กระโปรงแดง หนุ่มน้อยกระโปรงแดง ตอนเล็กๆ ผมจับใส่กระโปรงแดง เฮ้ย มิน มิน มึง มึง มิน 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 โอ้ย โอ้ย คือสิหักขนาด โอ้ย เบียด อ๋อ ฮะ อีหยัง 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 เบียดหน้าเบียดหลัง เอ้า สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่รับชมรับฟังคลิปผมจนจบ นี่ตอนนี้ผมก็ลาแล้วครับ ไม่ได้กลับบ้าน เนื่องจากทางบ้านก็ช่วงนี้ก็ไม่มีงานทำเลย ก็ส่งตังค์ให้แม่อย่างเดียว เอาไว้กลับตอนเกี่ยวข้าวทีเดียวครับ เบิ่ง เอา สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาก่อนครับผม เด็กๆ งัวเงียมากเลย โอ้ย เมื่อย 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 มาต้องหันปานนั้น ขออนุญาตลาก่อนครับผม ขอบคุณนะครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปผมจนจบ ก็ขออนุญาตลาก่อนครับผม สวัสดีครับ